สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบไอซ์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวรถ MAZDA 2 1.5 GROOVE ELEGANCE SEDAN เกียร์ออโต้ปี 2012 สีขาวคันนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรถ All New Mazda 2 คันนี้นะคะโอ้โหสภาพรอบๆคันถือว่าเป็นรถที่สภาพที่พร้อมใช้งานนะคะคุณผู้ชมคะและที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่าสามารถเติมน้ำมัน E20 ได้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กังวลเรื่องการถอยหลังนะคะโหหมดกังวลเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ของเรานะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยกันทั้งหมด 2 จุดด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะและช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะคุณผู้ชมคะโอ้โห ถือว่าเป็นช่องเก็บสัมภาระที่กว้างขวางมากๆเลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูภายในค่ะ ว่าสภาพภายในจะดีขนาดไหนนะคะ ตามไม้มาเลยค่ะ ของ All New Mazda 2 คันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ที่เดินด้ายแดงนะคะทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น AIRBAG คู่เบรก ABS นะคะเครื่องเสียงสามารถให้ทั้ง CD MP3 เสียบ AUX ได้นะคะคุณผู้ชมคะและที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นรถมือเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรถ MAZDA 2 1.5 Elegance Sedan ปี 2012 สีขาว เป็นรถมือเดียว เป็นรถสภาพดีคุณผู้ชมพาราคาดีนะคะ ราคาอยู่ที่ 219,000 บาทค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมว่าราคานี้คุ้มมาก ๆ เลยใช่ไหมคะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจช่องทางรายละเอียดติดต่อด้านล่างคลิปนะคะ ไอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งไอด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ